เดินได้อยู่แม่ง ทางนี้กี่องค์ เอ้ย มันอยู่ข้างถนนน่ะ บ้ารู้มาก ลาดต้น
แจ้งคุณรถถังแล้วก็คุณบัวขาวอะ ตอนนี้มันว่าเกี่ยวกับพวกครอบครัวนักมวย แล้วสักพักหนึ่งนักเรียนสสพ่อมันก็ไล่ รู้สึกว่ามันจะรอกระทืบกันแบบเพียวๆประมาณเนี้ย มีสื่อขยับเหมือนว่ามันจะไล่สัตว์ไปในตัวประมาณว่าหากำไรกระทืบนักมวยอะ มีคนรอดักฟังอยู่ประมาณเนี้ย แล้วก็ Lazada รู้สึกว่ามันจะวนเวียนมาที่ตาให้คนมาออกแรงกันอะ แจ้งนักกระทืบผอ.โรงเรียนเขาตามครับ แล้วก็สน.พระโขนงอะ